Mission To The Moon Podcast brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder แป้งแนบเนื้อบางเบา เป็นธรรมชาติ เนียนกริบ แนบสนิทผิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้มาชวนคุยเรื่องของอายุนะครับเรื่องของความแก่นะฮะว่าเอ๊ะมันจะมีวิธีไหนไหมทำให้เราแก่ช้าๆหน่อยนะครับ นี่เป็นบทความที่ผมเขียนลงใน Mission to the Moon นะครับแต่อย่างที่ทราบก็คือปกติบทความก็จะเขียนแบบหนึ่งนะเล่าให้ฟังก็เล่าอีกแบบหนึ่ง คือ เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาคือบทความนี้มันผมได้แรงบันดาลใจมาจาก วันที่ไปเลี้ยงรุ่นนะฮะคือ คนเราเนี่ยพออายุ40กว่าๆเนี่ยนะครับ ความจริงเรื่องของความเสื่อมถอยของวัยเนี่ยมันก็ โดดเด่นนะชัดเจนนะก็คือว่า เราก็จะรู้แหละว่าร่างกายเราไม่เหมือนเดิมนะฮะเหนื่อยง่ายขึ้นนะครับโรคภัยถามหาบางคนก็หงุดหงิดง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมี อะไรต่างๆนานามากมายนะครับที่เกิดขึ้นบางคนก็ นั่นแหละเสื่อมถอยหลายเรื่องนะครับหน้าตาก็จะทรุดโทรม มีริ้วรอยต่างๆนานานะครับ วันที่ไปเลี้ยงรุ่นเนี่ยผมก็เจอเพื่อนเก่ามากมายเลยเนาะก็ คุยกันแบบสนุกสนานมากนะครับแล้วผมพบว่าคนอายุ40กว่าๆเนี่ยมีหลายแบบมีประเภทที่แบบดูเด็กอะดูแบบดู30ต้นๆก็มีนะ ดู40ก็คือเท่าอายุ40กว่าเท่าอายุเนี่ยก็มีแล้วดูเกินมาเยอะๆก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็น่าสนใจในประเด็นนี้แต่ว่าผมพบว่า ความรู้สึกว่าคนเนี้ยเวลาเรามองเขาเนี่ยว่าเขาหนุ่มหรือเขา ว่าเขาหนุ่มกว่าวัยหรือว่าแก่กว่าวัยเนี่ยมันไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกนะฮะมันเป็น attitude ของเขาด้วยคือเขายังมีพลังในการแบบ อยากจะทำนู่นทำนี่มีพลังในการฝันแค่ไหนผมว่าเนี้ย เกี่ยวเยอะมากว่าคุยแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยโหคุยคนนี้แล้วได้พลังนะฮะ ผมคิดว่าองค์ประกอบของพลังความเป็นหนุ่มสาวนี่มันมาจาก2ส่วนอันแรกก็คือแน่นอน young at heart นะครับ จิตใจอันที่2คือ young at health นะฮะก็คือ มาจากร่างกายที่รับการดูแลเป็นอย่างดีและ2อย่างนี้เนี่ยจะบอกว่าแยกจากกันไม่ได้เลยนะคือมันต่อเนื่องกันไปหมดเลยนะครับวันนี้ผมเลยเอา15หัวข้อที่ผมคิดว่า มันจะช่วยให้เราเนี่ย แก่ช้าลงไปนิดหนึ่งนะฮะคือยังไงเนี่ยเราหยุดเวลาไม่ได้อยู่แล้วแต่ทำยังไงให้มันช้าๆหน่อยนะครับ ข้อที่1คือเรื่องของอาหารครับ หนึ่งในคนที่ชวนผมเข้าวงการ fasting เนี่ยคือพี่หมูณัฐวุฒินะครับผู้ก่อตั้ง Ookbee นะฮะเป็นเจ้าพ่อสตาร์ทอัพเมืองไทยเลยก็ว่าได้เนี่ยนะครับพี่หมูเนี่ยเป็นพี่ผม2ปีนะฮะ แต่ทุกครั้งที่ผมเจอพี่หมูเนี่ยผมรู้สึกว่าพี่หมูเนี่ยหน้าเด็กลงเรื่อยๆนะ หรืออย่างน้อยสุดก็คือเท่าเดิมนะครับแล้วก็ดูเด็กกว่าผมเยอะมากนะครับ คือแกคงมีเคล็ดลับหลายอย่างอะแต่อันนึงที่ผมรู้แน่ๆคือว่าแกเป็นคนที่ทำ fasting เนี่ยอย่างจริงจังมากนะครับพี่หมูเนี่ยล่าสุดที่เจอกันนานละ เข้าใจว่าเป็นปีที่แล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นก็ทำ fasting 72 ชั่วโมงคือไม่กินอะไรเลย3วันนะฮะ งานวิจัยยุคหลังๆเนี่ยเริ่มแสดงเห็นตรงกันว่า intermittent fasting หรือว่า IF ที่เรา เนี่ยคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับมันช่วยเรื่องของการชะลอวัยได้จริงๆนะครับโดยเฉพาะว่าถ้ายิ่ง fast จนเกิดกระบวนการเรียกว่า autophagy เนี่ยนะครับก็คือนานๆ autophagy นี่มันต้องนานนะครับกว่าจะเกิดได้เนี่ย ก็ ยิ่งช่วยในประเด็นนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับใครจะทำเนี่ยอยากให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับเพราะมันจะไม่เหมาะทุกคนก็ได้นะฮะ ประเภทอาหารก็สำคัญนะฮะ you are what you eat เนี่ยโอ้โหเป็นสุดยอดของความจริงเสมอนะครับ คือ คุณกินน้ำตาลกับแป้งแคลอรี่500กับกิน ปลาผักแคลอรี่500เนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลย นะฮะ ประเด็นเรื่องของ ความหิวเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับความหิวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอ่านหนังสือเรื่องของโภชนาการในยุคหลังๆเนี่ยจะพบว่ามันเป็นเรื่องที่บริหารจัดการได้นะครับแล้วมันไม่ได้เป็นตัวร้ายอะไรเราเคยรู้สึกสมัยก่อนว่า ไม่รู้ใครรู้สึกบ้างผมเคยรู้สึกว่าถ้าหิวจะเป็นสัญญาณที่แบบเฮ้ยเราต้องรีบกินให้อิ่มตลอดคือเราต้องทำให้ตัวเองอิ่มตลอดเวลาซึ่งความจริงเราไม่เป็นไรนะฮะหิวบ้างก็ได้นะครับ อาหารที่ทานสำคัญมากเกี่ยวกับความหิว ถ้าเรากินแป้งน้ำตาลเยอะนะครับ ตอนกินเนี่ยอิ่ม แต่พอกินเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาหิวมันจะหิวมากครับมันจะหน้ามืดเลยฮะแบบหิวแบบหน้ามืดแบบโมโหหิวนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณกินอาหารที่เป็นโปรตีนชนิดที่ดีไขมันดีแล้วกินผักเยอะเนี่ยเวลาหิวมันจะไม่หิวแบบหน้ามืดลองสังเกตดูนะฮะลองปรับโภชนาการสักระยะนึงเราจะเห็นว่าเอ้ย ร่างกายเรานี้มันเจ๋งมากเลย นะครับแล้วบางครั้งเนี่ยการปล่อยให้ตัวเองหิวนิดๆนะฮะ บ้างเนี่ยอย่างเช่นในช่วง fasting ที่เราลากชั่วโมงหลังๆเนี่ยนะครับชั่วโมงที่20ชั่วโมงที่22เนี่ยบางทีทำให้มีสมาธิดีขึ้นนะครับ แล้วหลายคนพบว่าช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นด้วยนะฮะแต่วันนี้ต้องทดลองเองนะครับแล้วก็อย่าหักโหมนะฮะอันนี้สำคัญนะครับ ถ้าอยากแก่ช้าต้องดูแลเรื่องอาหารให้ดีหลักๆที่ผมพยายามทำตอนนี้นะคือหนึ่งเลือกกินแล้วพยายามกินให้น้อยนะครับคือเลือกด้วยแล้วก็ คือพออายุมันเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ต้องใช้อะไรเยอะมากแล้วนะฮะก็กินให้น้อย เรามีแนวโน้มจะกินเยอะกว่ากินมากกว่ากินน้อยอยู่แล้วนะครับอันที่สองคืออดให้นานหน่อยก็คืออด แบบ fasting อ่ะระยะให้มันยาวหน่อยนะครับทำได้18ชั่วโมง20ชั่วโมงหรือบางคนทำได้เป็นหลักวัน จริงๆทำแล้วก็ดีนะฮะแล้วก็ปล่อยให้ร่างกายหิวบ้างไม่เป็นไรนะครับ บางทีดีด้วยซ้ำนะฮะก็อันนี้เป็นหลักการเรื่องของอาหารซึ่งขอเน้นในครั้งว่าผมไม่ใช่นักโภชนาการเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามที่อยากทำตามหรือว่าอยากจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องไปปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอนะครับ ข้อที่2คืออยู่คนวัยอื่นบ้างนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยผมคุยกับนิ้วกลมในสภาชานมแล้วก็มีคนถามเข้ามาเรื่องนี้ผมก็จำได้ว่าเนี่ยนิ้วกลมเล่าให้ฟังบอกว่าเขาก็มีโอกาสได้พบกับคนเยอะนะเพราะเขาไปสัมภาษณ์คนเขียนหนังสือมีรายการนู่นนี่ เพราะว่าเคล็ดลับที่คน young at heart เนี่ยนะคือการได้พูดคุยกับคนที่ไม่ใช่คนรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับมันเป็นการป้อนชุดความคิดใหม่ๆคือพอเราคุยกับเพื่อนเรารุ่นเดียวกันเนี่ยสมมติคุยเรื่อง การเมืองเงี้ยสมมติมันก็จะเป็นชุดความคิดที่ based on event ในช่วงที่เราเติบโตขึ้นมา ซึ่งบางทีมันเป็นคนละแนวคิดกับคนรุ่นใหม่ หรือแม้แต่คนที่อายุเยอะกว่าเราด้วยนะครับ คือไม่จำเป็นต้องคุยกับเด็กกว่าเนี่ยคุยกับคนที่อายุเยอะกว่าเราก็จะเห็นมุมมองที่แตกต่างกันไปดังนั้น ถ้าอยาก young at heart ก็อยู่คนอื่นบ้างนะครับ ข้อที่3ครับ จริงๆเนี่ย ถ้าอันนี้แล้วแต่คนนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาบางอย่างเนี่ยสามารถแก้ได้ด้วยคุณหมอนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเส้นผมรอย เหี่ยวย่นใบหน้า แต่ก่อนผมก็ไม่เคยสนใจพวกนี้เลยนะจนกระทั่งหลังก็คิดว่าเอ๊ะต้องเริ่มไปทำบ้างเหมือนกันนะฮะก็ค่อยๆไปนะผมก็ไม่ใช่สายนี้ขนาดนั้นแต่ว่าก็ลองไปนะฮะคุณหมอก็มีทางออกให้หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ ข้อที่4เนี่ยนะครับ บางคนโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าวัยนี้ที่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันไม่มีการย้อนกลับนะฮะ มาใช้ครีมอัด ตอนอายุเยอะเนี่ยมันไม่ช่วยอะไรนะเพราะฉะนั้นมันต้องทำตั้งแต่ ผิวมันยังโอเคอยู่ใช่ไหมฮะ คนที่ไม่ทาอะไรเลยเนี่ยนะครับ บนหน้าหรือบนตัวเนี่ยอย่างน้อยขอสักครีมบำรุงกันแดดก็ยังดีนะฮะ ของพวกนี้มันใช้เวลาเนาะมันทำย้อนไม่ได้ด้วยนะครับ ข้อที่5นี่สำคัญมากนะครับ ในวัยขนาดนี้เนี่ยการออกกำลังกายไม่ใช่ option อีกต่อไป คือไม่ใช่ว่า ทำก็ดีไม่ทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ การออกกำลังกายเนี่ย มัน ไม่ใช่ทางเลือกแต่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำสุขภาพกายและสุขภาพใจจะดีต้องออกกำลังกายให้ดีนะครับแต่ว่าการออกกำลังกายเนี้ยไม่ได้หมายความว่าต้องตื่นไปวิ่งหรือไปฟิตเนสแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะเลือกทางแบบนี้ก็เถอะนะครับ แต่การใช้ชีวิตให้ active เช่นเดินเยอะๆนะครับทำงานบ้านเยอะๆนะฮะ นี่ก็เรียกว่าออกกำลังกายเหมือนกันนะ คนในหลายประเทศนะครับที่เขาไม่ได้ไปฟิตเนสไม่ได้ไปอะไรเนี่ยแต่เขา ผอมเขาอายุยืนเขาแข็งแรง ก็เพราะว่าเขามีกิจวัตรประจำวันที่ใช้แรงอะฮะเยอะนะครับเดินเดินเยอะอะไรเยอะนี่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายแบบไปฟิตเนส ต้องใช้ชีวิตให้ active นะครับอันนี้เป็น ผมว่าเป็น key สำคัญเลยว่า แล้วมันจะบอกเลยว่า ตอนที่คุณแก่ไปอีก20 ปีเนี่ยร่างกายคุณมันยังจะ mobile ขนาดไหนเดินเหินได้ขนาดไหนนะฮะซึ่งผมว่าอันนี้สำคัญมากคือเราอายุเยอะเนี่ยเราเข้าใจได้แต่ว่าเราอยากจะอายุเยอะแบบค่อนข้างแข็งแรงและไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือว่าลดระยะเวลาของการพึ่งพาคนอื่นให้มันเหลือสั้นที่สุดดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรักษาร่างกายเราให้แข็งแรง ออกกำลังกายนี่คือสำคัญมากนะฮะ ข้อที่ 6ทำงานให้ฉลาดขึ้นนะครับ เราน่าจะเคยได้ยินคำพูดที่บอกว่า when you get older be wiser นะครับนี่ผมได้ยินตั้งแต่เด็กๆคำว่า wiser เนี่ยผมมาเข้าใจตอนหลังว่า แต่ก่อนผมชอบคิดว่าโตขึ้นแล้วต้องเก่งด้านแบบ เทคนิคมากขึ้นแล้วมากขึ้นจริงๆแล้วไม่ใช่นะคำว่า wiser จริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การฉลาดเชิงเทคนิคแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราพออายุเราเริ่มเยอะเนี่ย capacity ในการขยายความสามารถด้านเทคนิคของเราเนี่ยก็จะเริ่มน้อยนะครับแต่ว่าเรา คำว่า wiser ในที่คือเราสามารถนำทรัพยากรที่เรามีอยู่ทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยทั้งองค์คาพยพเนี่ย ไปทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ไหมนะครับ ทำงานเยอะได้นะฮะคือคนในวัย40กว่า50กว่าเนี่ยก็ยังมีแรงทำงานเยอะๆได้ แต่ต้องมีการวางแผนให้ดีด้วยไม่ใช่ว่าจะอัดใช้แต่แรงอย่างเดียวก็คงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นักนะครับ ผมเชื่อว่ายิ่งเราสละเวลามาวางแผนมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราจะ งานจะออกมาดีขึ้นเราใช้เวลาน้อยลงซึ่งนี่คือหัวใจเลยของเรื่องนี้นะครับ ข้อที่7คือรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วยการอยู่กับปัจจุบันนะฮะ จริงๆแค่ไม่จับมือถือ ตอนปฏิสัมพันธ์กับผู้คนแล้วก็โฟกัสกับคนที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ยนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากแล้วนะแค่นี้ก็ความสัมพันธ์จะดีขึ้นเยอะมากก็คือโฟกัสกับปัจจุบันจริงไม่ใช่ว่าดูมือถือแล้วคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยๆนะครับการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยผมว่าเป็น key เลยนะเป็นหัวใจของเรื่องความสัมพันธ์เลยนะครับ ข้อที่8คือดื่มด่ำแต่พอดีนะภาษาอังกฤษก็คือว่า don't overindulge anything นะฮะผมอ่านมาจากไหนจำไม่ได้แล้วแต่ผมชอบประโยคนี้มากนะครับ คืออายุมากขึ้นเนี่ยเราไม่ควรจะอัดอะไรเข้าไปแบบหักโหมทั้งสิ้นนะฮะรวมถึงของที่เราชอบด้วยนะครับมันจะ สร้างผลเสียกับร่างกายเราในระยะยาวนะครับ เราอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องโอ้โหเลิกกินของหวานทุกชนิดบนโลกใบนี้นะเพราะว่ามันก็อร่อยดีนะครับบางทีผมก็ชอบกินชานมไข่มุกเหมือนกันนะในบางโมเมนต์บางทีผมก็ชอบกินน้ำแข็งใสอะไรเนี่ย แต่ว่า ทานได้แต่ว่าอย่าให้มันบ่อยนักนะครับทานได้แต่อย่าบ่อย หมูสามชั้น ทอด อาจจะไม่เหมาะกับวัยนักแต่ก็ทานได้นะครับแต่อย่าบ่อยนะอย่าเยอะนะครับ ดื่มนะ ดื่มได้นะครับอยากดื่มสังสรรค์ดื่มได้แต่ว่า ดื่มอย่าเยอะนะฮะ ก็ลดปริมาณลงนะครับเอาพอดีพอดีนะฮะ ทำงานดึกๆก็ทำได้ครับแต่ว่าอย่าให้มันบ่อย นะแล้วก็อย่าดึกมากต้องนอนบ้างนะครับ แม้แต่การออกกำลังกายซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยผมก็เชื่อว่าก็ควรจะทำอย่างมี รู้ limit ของตัวเองแล้วกันบางคนวิ่งได้นะครับ100กิโล200กิโลเนี่ยวิ่งได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราไม่ใช่คนนั้นเนี่ยก็อย่าฝืนนะฮะ ตอนนี้เนี่ย หลายคนก็จะเริ่มเห็นว่าไปวิ่ง100โล160โลอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า เราต้องรู้ limit ของร่างกายตัวเองด้วยลองดูว่าเราไหวไหมนะครับแล้วก็ อย่าฝืนเพราะว่าฝืนเนี่ยมีแต่จะเสียนะฮะดูพลังของร่างกายแล้วก็บวกกับการใช้พลังของจิตใจก็ได้แต่ว่าอย่าใส่แต่ใจสู้อย่างเดียวนะครับต้องดูร่างกายด้วยนะฮะ ข้อที่9คืออยู่คนเดียวบ้างหรือว่าต้องบอกว่ามีกิจกรรมที่อยู่คนเดียวบ้างนะครับ หนึ่งในสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากคือ moment ของการอยู่คนเดียวนะฮะผมใช้คำว่า contemplating หรือว่า reflecting moment ก็ได้ ก็คือเวลาที่เราใช้ในการ ทำอะไรที่เป็นสิ่งที่เรา ชอบหรือเป็นกิจกรรมที่เรารู้สึกว่า เราทำคนเดียวเนี่ยเราได้ตกผลึกทางความคิดบางอย่างนะครับ ถ้าเป็นผมก็คือการเขียน นะฮะหรือว่าการอ่านหนังสือก็ได้บางคนก็บอกว่าวาดรูปนะฮะบางคนก็เล่นดนตรีนะครับบางคนก็นั่งสมาธินะครับถักไหมพรมคือมันเยอะมากกิจกรรมเล่นโยคะอะไรก็ได้นะฮะ คือมันมีเยอะไม่มากมายแต่ว่าในโมเมนต์นี้เนี่ยสิ่งที่ สำคัญก็คือว่า สิ่งรบกวนซึ่งบนโลกใบนี้มันมีเยอะมากเนี่ย มันถูกเอาออกไป นะครับ ถ้าเราไม่มีกิจกรรมที่ทำคนเดียวแบบนี้เลยเนี่ยนะฮะเราจะไม่มีเวลาตกผลึกชีวิตเราเราจะไม่มีเวลา reflect สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรานะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันสำคัญมากเรื่องใหญ่ๆในชีวิตทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ทั้งสิ้นเลยนะสำหรับผมนะฮะเกิดขึ้นช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวเนี่ยบางทีเขียนหนังสืออยู่บางทีวิ่งอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ ผมคิดว่าเป็นโมเมนต์ที่สำคัญมากนะครับ ข้อที่10คือเรื่องนอนนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่ผมมีปัญหาค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ค่อยๆแก้กันไป นะครับคนนอนง่ายถือว่าโชคดีมากนะแต่คนนอนหลับยากก็ต้องหากระบวนการนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ยนอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้วต้องพึงระลึกเสมอว่าการอดนอน1ครั้งเนี่ยมีราคาที่ต้องจ่ายและมันก็ค่อนข้างจะแพงด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะอดนอน คิดจะโต้รุ่งดูซีรีส์ในวัยขนาดนี้เนี่ยนะครับ ต้องคิดจริงๆนะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะเพราะว่าราคาที่คุณจะจ่ายสำหรับการอดนอน1คืนเนี่ย บางทีมันคือการต้องไปนอนโรงพยาบาลอีก1หรือ2คืนเลยก็ได้นะครับ ข้อที่11ครับ ช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้ทุกวัน ให้ทำเป็นนิสัย ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งผมมักจะพูดกับคนรอบข้างว่า เฮ้ยเราไม่สามารถช่วยทุกคนได้นะแต่เราสามารถช่วยเกือบทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราได้ นะฮะ ดังนั้นเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ผมพยายามทำนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ในชีวิต อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินก็ได้นะเวลานึกถึงพูดคำว่าช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเรามักจะนึกถึง การให้เงินใช่ไหมแต่จริงๆเราไม่จำเป็นนะครับเงินก็เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะแบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันความรู้ บริจาคเลือดนะครับ หรือแม้แต่นั่งฟังปัญหาของเขาจริงๆคือเป็นคนรับฟังจริงๆเนี่ยนี่ก็ช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกัน ของพวกนี้ไม่ต้องใหญ่โตแต่ผมคิดว่า ขอให้ทำเป็นประจำทุกวันเป็นนิสัยก็พอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า คุณใช้ planner อะไรอยู่ก็ตามหรือว่าในมือถือเนี่ยแล้วมันมีถ้าไอ้ habit check นะ อยากให้ทำช่องนี้ไว้ว่าเฮ้ยเราช่วยเหลือ ผู้คนบ้างหรือยัง วันนี้นะครับแต่ถ้าเกิดทำทุกวันได้น้อยๆนะฮะเฮ้ย ชีวิตเรามันจะ ผ่องใสขึ้นนะครับ เรื่องการช่วยเหลือคนรอบตัวเนี่ยอันนี้เป็นนิสัยเลยนะฝึกได้นะครับยิ่งเราทำบ่อยเท่าไหร่นะครับเราจะยิ่งทำง่ายขึ้นมากขึ้นเท่านั้น จนมันกลายเป็นนิสัยแบบติดตัวเราไปเลยนะครับ แล้วคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นในที่สุดเจ้าตัวเองนั่นแหละจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดนะครับแน่นอนว่าการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยนะครับ ข้อที่12ก็คือว่าลองของใหม่ๆบ้างนะครับ ผมจำตอนที่คุณสุทธิชัยหยุ่นก็พูดถึง TikTok ได้ วันแรกเนี่ยแกก็ยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะแกก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปลองเล่นดูเห็นบอกว่ามีโซเชียลมีเดียใหม่นะฮะ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนว่า TikTok คืออะไรวันนั้นผมไม่ได้เล่นนะครับคุณสุทธิชัยแกก็ไปลองเล่นดู นะฮะ จริงอยู่คุณสุทธิชัยแกเป็นคนดังมากนะครับแต่ว่าเพียงไม่กี่เดือนเนี่ยนะฮะจากการเล่น TikTok แกเนี่ยแกก็พิสูจน์แล้วว่า TikTok ที่ตอนนั้นมีแต่คนเต้นเนี่ยนะครับคุณสุทธิชัย เอาไปใช้ในการเล่าข่าวนะหรือว่าเล่ากิจกรรมตอนเช้าแกเล่นบาสนู่นนี่ follower 300,000 กว่าแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครๆก็ลองของใหม่ได้ขอแค่กล้านะครับ ข้อที่13คืออะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นหนุ่มเป็นสาวและมีพลังจงทำมันนะครับ ผมแปลมา ผมแปลภาษาอังกฤษด้วยว่า do things that make you feel young and energetic นะครับ บางคนเวลาแต่งตัวสวยๆหล่อๆเนี่ยจะรู้สึกมีพลังนะครับบางคนเนี่ย ออกกำลังกายเยอะๆโอ้โหยกเวทรู้สึกแบบ มีพลังนะฮะ บางคนได้เล่น extreme sport นะครับโดดร่มขับรถแข่งมีพลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนชอบจัดปาร์ตี้ปาร์ตี้มีพลังก็มีนะฮะบางคนได้พูดในที่สาธารณะมีพลังก็มีแล้วมันมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกมากมายบางคนได้ดูแล คนอื่นแล้วมีพลังก็มีบางคนคืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับหากิจกรรมพวกนี้ให้เจอนะครับแล้วก็หาเวลา ให้มันบ้างเพราะว่านี่คือการชาร์จแบตครั้งใหญ่นะครับสำหรับผมเนี่ยเวลาอยากชาร์จพลังเวลาพลังหมดแบบหมดแรงหมดเหนื่อยเรื่องงานนู่นนี่ ไม่ไปวิ่งผมก็จะไปขับรถไกลๆนะฮะแล้วมันก็จะช่วยได้เสมอเลยนะครับ ข้อที่14ครับเวลาจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะฮะเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องใหญ่ๆเนี่ยนะครับเช่นสมมุติว่า จะย้ายบ้านอย่างเงี้ยสมมตินะ ลองถามตัวเองว่าตอนอายุ60ตอนเราอายุ60นะฮะสมมติวันนี้คุณ40ตอนเราอายุ60เนี่ย เราอายุ60เนี่ยจะขอบคุณไอการกระทำนี้ของเราตอนอายุ40ไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่นะฮะเรามีแนวโน้มที่จะ ตามมาด่าด้วยเนี่ยนะครับก็ต้องพิจารณาดีๆผมคิดว่าการพาตัวเอง forward ขึ้นไปใน เวลาเนี่ยเราคิดว่าตอนเราอายุมากกว่านี้เนี่ยเราจะคิดยังไงกับเรื่องนี้เนี่ยช่วยให้ปรับมุมมองทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ข้อที่15ครับมีความสุขกับเรื่องเล็กๆที่ทำให้เรายิ้มและหัวเราะได้บ่อยๆนะครับ บางคนชอบเล่นกับหมา ก็เล่นนะครับ บางคนอ่านการ์ตูน อายุเท่าไหร่ก็อ่านการ์ตูนได้นะครับบางคนชอบสนทนากับเพื่อนนะครับหรือว่าบางคนชอบนอนกลิ้งอยู่บนเตียงไม่ทำอะไรเลยนะฮะ อ่านนิยายอะไรคืออะไรก็ได้ฮะ พลังเล็กน้อยพวกนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตนะครับอะไรก็ทำให้เราหัวเราะรู้สึกว่าเราไม่ต้องนึกถึง GDP ไม่ต้องนึกถึงยอดขายไม่ต้องนึกถึง cash flow พวกเนี้ยต้องหาเวลาทำบ้างเชื่อไหมครับว่าบางทีเนี่ยนะฮะเวลาช่วงที่มันยุ่งมากๆเนี่ยหลายคนใช้ชีวิตผมคุยกับเพื่อนนะผ่านไปเป็นอาทิตย์เนี่ยโดยที่แทบไม่ได้หัวเราะเลยอะ คือ มันมีแต่เรื่องอ่ะมันมีแต่เรื่องเครียดนะครับกลับบ้านก็คือ อยู่ ดูทีวีดูแต่ก็ไม่ได้หัวเราะบางทีดูทีวีก็ดูแต่หนังฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้หัวเราะเลย อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับจอร์จเบิร์นส์เคยกล่าวไว้ว่า you can help getting older but you don't have to get old นะฮะคุณไม่สามารถหยุดอายุของคุณได้นะแต่ว่าคุณเลือกได้ว่าคุณจะแก่หรือไม่แก่นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
ศรีจันทร์ Skin Essential Series.